สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ได้ให้ความสำคัญกับผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีความต้องการพิเศษ ซึ่งได้แก่เด็กพิการ เด็กด้อยโอกาส ให้ได้รับสิทธิและโอกาสอย่างเสมอภาพ เท่าเทียม ในการได้รับการช่วยเหลือ และส่งเสริมให้ได้รับการบริการทางการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเต็มตามศักยภาพ จึงได้ขับเคลื่อนโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงบริการแว่นสายตาเด็กวัยเรียน ร่วมกับศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานี ดำเนินการใน 2 ระยะ ระยะที่ 1 กำหนดให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพครูอนามัย ด้านการตรวจคัดกรองสายตาเด็กวัยเรียน เพื่อนำไปดำเนินการคัดกรองสายตาเด็กนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ทุกคน และระยะที่ 2 ในวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานี ได้ให้บริการคัดกรองสายตาของนักเรียนที่มีปัญหาจำนวน 292 คน เป็นนักเรียนในโรงเรียนสังกัดอำเภอขุขันธ์จำนวน 124 คน อำเภอปางกู่จำนวน 87 คน อำเภอไพรบึงจำนวน 48 คน และอำเภอภูสิงห์จำนวน 33 คน ในการนี้ว่าที่ร้อยตรีสำรวยนกงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 พร้อมด้วยนายเสกสิทธิ์แสนทวีสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ได้ติดตามกำกับ และให้กำลังใจแก่นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาในการคัดกรองสายตา และได้มอบนโยบายให้การช่วยเหลือนักเรียนที่มีค่าสายตาที่ไม่สามารถตัดแว่นได้ เนื่องจากมีงบประมาณเกินเกณฑ์งบประมาณของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจำนวน 12 คน จึงได้ช่วยเหลือโดยได้อนุมัติงบประมาณที่เกิดจากการระดมทรัพยากรจากเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยสปป.ศรีสะเกษเขต 3 คิดเป็นค่าใช้จ่ายจำนวน 20,700 บาท ในการช่วยเหลือเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสในการเรียนรู้เสมอภาคเท่าเทียมต่อไป